สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษร้าน พีซีแทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มารีวิวคูโบต้า 40 แรงสวยๆ อีกหนึ่งรายการครับผม อันนี้เป็น L4018 DT นะครับผม จดทะเบียนปี 63 ครับผม มารีวิวช่วงค่ำๆของวันที่ 30 มกราคม 2566 ครับผม ใกล้วันหวยออกแล้วมีเลขตัวไหนเด็ดๆ ส่งข่าวได้นะครับพี่น้องครับ คันนี้สภาพสวยๆนะครับ ราคาอยู่ 395,000 บาทครับผม 395,000 บาท จดทะเบียนปี 63 ครับผม ปี 63 สภาพพร้อมใช้ตัวรถสีสันเดิม รถเครื่องเดิม รถเครื่องเกียร์ดีครับผม ยางเดิมพร้อมรถ ตัวรถสีสันเดิมๆครับผม รถ เครื่องไม่เคยแกะนะครับผม ตอนคัดไม่เคยตัดครับ เกียร์ไม่เคยรื้อไม่เคยเปิดครับผม ช่วงล่างสีสันเดิมนะครับ สีสันเดิมๆ ตัวรถสีสันเดิมๆนะครับผม ใต้บังโคลนรถไม่ผุนะครับ กระทะสีสันสวยๆนะครับ เป็นสีสันเดิม ยางหน้าประมาณ 50% 40-50% ได้ครับผม ยางหลังประมาณ 60% นะครับ ใช้กันยาวๆครับผม ซีลล้อไม่เคยแกะนะครับผม ฝั่งขวาไม่เคยรื้อไม่เคยเปิดครับผม ฝั่งซ้ายไม่เคยแกะครับผม ฝาไฮดรอลิกไม่เคยเปิดครับ PTO แทบไม่เคยใช้งานครับผม ใช้งานก็ถือว่าใช้งานน้อยครับ ครับผม คันนี้มีอุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังนะครับผม ผานหลังเป็นผาน6ครับผม ผาน6ตราช้าง E Heavyพัดนะครับ E Heavy พัด สภาพสวยๆนะครับผม โครงสวยใบเต็มนะครับ สีสันเดิมๆครับผม เลขไมล์ 1,400 ชั่วโมงครับผม 1,400 ชั่วโมงครับ เครื่องเกียร์แน่นๆเลยครับผม เครื่องเกียร์ดี เครื่องเกียร์เจ๋วๆปี 63 ครับผม สีสันเดิมๆ เอกสารครบ 395,000 บาทครับผม 395,000 บาท ราคานี้ส่งให้ฟรี 200 กิโลนะครับ ราคานี้เลยส่งให้ 200 กิโลครับผม พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ แวะมาชมได้นะครับ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับผม เบอร์โทร 0816004753 0816004753 ครับผม ที่ร้านก็มีรุ่นอื่นอยู่นะครับผม หลายรายการประมาณ 20 กว่ารายการนะครับ ท่านใดหารถไถมือสอง อุปกรณ์การเกษตรมือหนึ่งมือสองก็โทรมาติดต่อสอบถามกันได้นะครับ 0816004753 อยู่อำเภอเบญจลักษ์ครับผม อยู่บ้านเสียว ตำบลเสียว อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษมาไม่ถูกมาไม่ถึงยังไงโทรมานะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปครับผม ไม่เจ็บไม่จนจากใจ PC Tractor ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ